อย่างเช่นที่ต้นตาลขอนแก่นคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะต้องรับมือกับลูกค้ารับมือกับนักท่องเที่ยวก็ไปเปิดสะพานจุดเช็คอินแห่งใหม่แบมโบโรแกรมนะคะ Pavilion เพื่อหวังที่จะดึงลูกค้าเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
นายชาญณรงค์บุริสกูลประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นประธานในการเปิดสะพานต้นตาลแบมโบโรแกรม Pavilion ค่ะที่ถูกดีไซน์ออกมาโดยใช้การผสมผสานระหว่างไม้ไผ่วัสดุท้องถิ่น กับแผ่นพลาสติกโฮโลแกรมค่ะเพื่อนำเสนอถึงการผสมผสานแบบบ้านๆความทันสมัยนะคะก็ถูกดีไซน์ให้เป็นแบบ pavilion ที่มีชีวิตตลอดทั้งวันแสงอาทิตย์ในระหว่างวันกับแสงไฟในตอนกลางคืนด้วยนี่แหละค่ะก็เป็นการออกแบบ
ครับ
ของนักออกแบบชาวขอนแก่นที่ออกแบบสะพานเส้นนี้นะคะเพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับผู้ที่จะไปต้นตาลนักท่องเที่ยวที่จะไปต้นตาลได้มีเห็นถึงความแตกต่างแล้วก็สะพานตัวนี้นะคะก็จะเป็นสะพานที่เรียกได้ว่ามีแต่ละช่วงเวลาด้วยซึ่งที่ตรงนี้ที่เขาทำมานะคะเพื่อที่จะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของขอนแก่นก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณหอศิลป์ที่ตลาดต้นตาลนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งในงานนะคะก็มีนางโฉมสุดาวโนทยาโรจน์บอร์ดบริหารตลาดต้นตาลนางสาวนิชการพัฒนาพีระเดชกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดตลาดต้นตาลนะคะตลอดจนกรรมการหอการค้าพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติก็ร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
อืม ทางด้านผู้จัดการที่ดูแลฝ่ายฝ่ายขายนะครับสำหรับตลาดต้นตาลก็ได้บอกว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอก สาม ในประเทศไทยของเรามีมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ค่ะ
ทางตลาดต้นตาลก็เป็นหนึ่งในหลายๆแห่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงลูกค้าลดลงรวมแล้วเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายรับก็ไม่มีเลยในส่วนนี้
อืม
แต่ว่าค่าใช้จ่ายลดลงไม่ได้นะครับก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขาดรายได้มากพอสมควรเลยหลายคนต้องหยุดกิจการไปเนื่องจากว่าแบกรับภาระและต้นทุนไม่ไหวมาวันนี้ครับสถานการณ์โดยรวมของเศรษฐกิจของเมืองขอนแก่นของเราก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลับมาเดินของพี่น้องชาวขอนแก่นที่มาเดินตลาดมากขึ้นเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นตลาดต้นตาลเองนี่แหละครับก็ได้มีการเตรียมตัวต้อนรับการกลับมาของลูกค้าเปลี่ยนโฉมใหม่ครับแต่งหน้าเติมปากใหม่ทางตลาดเพื่อให้ได้รองรับลูกค้าและก็ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการที่กลับมาใช้บริการในครั้งนี้และที่สำคัญครับสำหรับสะพานต้นตาลแบมบูโลแกรมพาวิลเลียนนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการต้อนรับการกลับมาของลูกค้าในครั้งนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ เอ่อค่ะสำหรับปีนี้นะคะที่ลงทุนสูงสุดถึง เจ็ดแสน บาทนะคะในระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาที่เปิดตลาดเนี่ยก็คือครั้งเนี้ยที่ลงทุนเยอะที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อเมื่อเดือนเมษามีนาที่ผ่านมาเนาะก็คือเราโดนโควิดระลอกสามก็คือกระทบหนักมากกับทั้งแม่ค้าเองตลาดต้นตาลเองก็คือทุกฝ่ายนะคะ ลูกค้าเนี่ยลดลงน่าจะสูงสุดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งระยะเวลาผ่านมาตลาดต้นตาลไม่เคยคิดที่จะปิดแม้แต่วันเดียวเลย แม้แต่มันจะทำให้เรา save ค่าใช้จ่ายแบบมากมหาศาลเลยนะคะ ถ้าเราปิดวันหนึ่งแต่เรารู้ว่าตรงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนรายได้หลักของเขา เราก็ไม่อยากให้แม่ค้าเนี่ยขาดรายได้หลักไป เราก็ทำทุกวิถีทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลดค่าเช่านะคะ หรือว่าแจกคูปองเอ่อช่วยค่าครองชีพ ก็คือให้เขามีเศรษฐกิจหมุนเวียนในต้นตาล แล้วก็ลดค่าครองชีพเขาด้วยนะคะ